สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาดูเทศกาลพลุเมืองพัทยานะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ คนเยอะมากนะครับ เยอะกว่าการจัดงานก่อนๆมาเลยนะครับ เพราะว่าการที่มาดูพลุพัทยาก็คือทุกเพศทุกวัยเนาะ โดยเฉพาะเด็กๆอ่ะชื่นชอบทั้งนั้นคนจะมาเป็นครอบครัว แล้วก็คนจะมาแบบ มากันแบบครอบครัวใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า มีเด็กมีคนแก่มีทุกวัยเลยนะครับ เป็นเทศกาลที่ถือว่า คนเยอะจริงๆนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ แล้วก็สังเกตว่าไฟทุกโรงแรมที่อยู่ริมหาดนะคะ ก็ค่อนข้างจะ เปิดเต็มตึกเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะ โรงแรมตามริมชายหาดน่าจะที่พักค่อนข้างจะเต็มนะครับ นี่เป็นบรรยากาศก่อนที่จะจุดพลุนะครับพลุก็จะเริ่ม2 ทุ่มนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับ ที่มาออกร้านโอ้โหขายดิบขายดีกันจริงๆเลยครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่จุดพลุเริ่มแล้วนะครับ เรา เร่งเวลาให้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านได้ดูแบบภาพเร็วๆไปก่อนนะครับ แล้วใครที่อยากดูพลุเต็มๆ เดี๋ยวเราเอามาลงเป็นชุดๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือความสวยงามและความยิ่งใหญ่บนอ่าวพัทยานะครับ ก็จะมีการแบ่งช่วงเนาะแล้วพอพลุเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะมีคอนเสิร์ตทีนี้ก็จะเป็นพวกเด็กๆวัยรุ่นละเริ่มที่จะเข้ามาดูคอนเสิร์ตกันนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆเด็กๆวัยรุ่นก็ จะ กระจายอยู่ตามพื้นที่ข้างนอกนะครับพอช่วงคอนเสิร์ตก็จะเริ่มแออัดที่จะเข้ามาภายใน หน้าเวทีคอนเสิร์ตนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราจะนำเทศกาลของเมืองพัทยามาฝากเพื่อนๆ ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ